ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมชายอัดนะครับอ่ามาแล้วนะครับผมเราได้ลงคลิปสักทีนะหลังจากที่ห่างหายไปนานแบบ ช่องแม่งแทบจะร้างไงเออแต่ก็ ถอยเวลามา อัดคลิปจนได้นะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะผมก็เหมือนเดิมนะ เราก็มาอยู่กับ สามแมปนะครับผมดีเร็วไวเล่นกับเพื่อนนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วโคตรมันโคตรสนุก บอกไว้เลยว่าเพลินและดีนะครับสำหรับแมปแรกนะผมก็คือ Hitman นะครับผม ซึ่ง แบบนี้นะผมเขาจะให้เรา เอ่อ เล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีไพ่มา ตามเอ่อยังไงอะ ตามจำนวนผู้เล่นนะผมห้าคนก็ได้ห้าใบ นะครับ สำหรับ กูยังไม่ทันอธิบายเลย สำหรับแบบนี้นะผมก็จะให้เราจั่วการ์ดไม่ให้โดนเอ่อ ไพ่สีแดงๆนะผมถ้าเราโดนปุ๊บเราต้องป้องกันนะผมถ้าเราไม่ป้องกันเราก็ตายนะผม อ่ะ ซึ่งไพ่แต่ละไพ่นะผมก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับผมซึ่ง ไอใบนี้เนี่ยก็จะสามารถจั่วล่างสุดได้นะผมใบนี้เนี่ยเอ่อเผา ไพ่เพื่อนได้นะผมเดี๋ยวจั่วก่อน ไพ่ ใบนี้นะผมนั่นก็คือดู เอ่อสามใบแรกนะครับ ก็คือ มองได้อะเออว่ามันยังไงเดี๋ยวใช้ให้ดูนะผม ส่วนใบนี้นะผมก็คือ ให้เราหรือเพื่อนเล่นสอง turn อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดู ปึ๊บให้คนนี้เล่นไปสอง turn นะผม ใบนี้ก็คือเปลี่ยนนะครับผม ใบนี้ก็คือข้ามนะครับใบนี้ก็คือป้องกันอ่าก็คือแบบถ้าเรานี่ถ้าเราเจอปุ๊บเราก็ต้องใช้การนี้ป้องกันนะผมแล้วเราจะสามารถเอ่อเลือกได้ว่าจะเอาไพ่นั้นอยู่ตรงไหนนะฮะ ผมก็จะมองไปก่อนเลย เผาเหรอเผาคืน เฮ้ยมันเผามาไม่ได้แล้ววะ โอเค ผมหยิบล่างสุดเนี่ย โอเคนะผมรอด เราจะกำจัดผู้เล่นก่อนนะผมด้วยการให้เขาเล่นสองตา เฮ้ยหนี หนีอะไรหนีอะไร หนีอะไรไพ่หมดแล้วนะ ไพ่หมดแล้วนะลูก ถ้าหยิบล่างสุดแบบว่า นั่นเนี่ยขโมย อืมคนที่การ์ดเยอะก็น่าจะโดนนะ เออนี่ แล้วมาเป็นขโมยอีก อือหือ ก็ต้องให้ไปครับผม ถ้าเปลี่ยนเนี่ยแปลว่านั่นไงไอ้เหี้ยไม่มีทางเลือกแล้วมึงตาย แล้วผมโดนเองตายเองนะครับ เรียบร้อยตายนะผม ก็จะตัดผู้เล่นออกไปเลย แต่ไพ่จะไม่รีนะผม ไพ่อยู่เท่าเดิม มา จั่ว เป็นการ์ดหยุดนะผมการ์ดนี้ก็เฮ้ยสลับอีกนะไม่ให้สลับไม่ให้ไม่ให้ จั่วไป โอเค ไม่โดน มอง การ์ดเขาใกล้หมดละบอกเลยว่า เสร็จเรานะครับผม เรามีการ์ดเล่นมากมายโอเคเรียบร้อยโดนมึง อุ้ย เชยยังไงดีวะ สลับแล้วกันนะผม play safe สลับไพ่มา ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะฮะ จั่วไหมต้องจั่ว ถ้าไม่จั่วก็โดน ไม่ต้องมองแล้วลูก เฮจั่วนะครับผม เขาจั่วเหมือนกัน ผมแบบผมเสียวๆวะโอเคไม่โดน แล้วผมไม่มีการเล่นเลยมีแต่การหนีกับการป้องกัน อือหือเอาสลับไป <laughs> เอาสลับไปมึงขโมยกูมึงเอาสลับไป โอเคสลับ ให้กูเล่นสองตาด้วย จั่วไป โดนวะ นะผมเราสามารถเลือกได้ เอาไว้ใบสองแล้วกัน เอาโหเขาแจ็คพอต โถ แต่ว่า น่าจะโดนเหมือนกันนั่นไง โอ้ยใจการใจการกระจกการกระจกนี่ก็คือแบบสามารถเออสะท้อน อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ สะท้อนการ์ดที่อยู่บนโต๊ะได้นะผมก็คือบนสุดอะเออนั่นแหละ นะฮะจัวมากูแตก เอ้ยโอเคนะโอเคแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะผม ไปไปต่อกับ map ต่อไปก็สำหรับ map ต่อไปนะผมก็อยู่กันกับเบสบอลนะครับผม ก็แบบนี้ก็ ผมเคยเล่นเมื่ออดีตกาลมาแล้วนะเออตอนที่แบบยังไม่ยังไม่ดังนะผมตอนนี้กูก็ยังไม่ดังหรอกนะผมแต่ก็ค่อนข้างที่มีชื่อเสียงอยู่ นะฮะโอเค แบบนี้ก็ง่ายๆครับผมให้เราตีบอลโต้ไปโต้มานะครับผมแล้วก็จะมี skill ให้ใช้นะเออ skill ก็หาดูกันได้ นะครับผม เกมนี้มันง่ายๆครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้สร้างกิลด์ได้นะครับ ตีไปก่อน Telekinesis ใช้ขึ้นอุ้ยอุ้ยโดนเลยว่ะ ตายเร็วไปหน่อยขออีกตาแล้วกันโธ่ ต้องปรับ กราฟิกหน่อยครับผมให้มันมองเห็นนะถ้ามันมองไม่เห็นนะมันดูยาก ขอใช้เป็นอันนี้แล้วกัน นะฮะ มันก็จะแหลกๆหน่อยนะเออเพราะว่า เครื่องผมมันไม่ค่อยจะรองรับสักเท่าไหร่ เมื่อก่อนนี้ผมเล่นเนี่ยผมเซียนมากนะครับผมก็คือแบบ เป็นหัวกิวนะเออเนี่ย นี่ครับผมเป็นหัว <coughs> มีเทคนิคอะไรก็แชร์ให้เพื่อนๆรู้นะครับผม แล้ว Telekinesis โอ้โหนี่เก่งมากเลยนะเนี่ย ขอดูอันดับหน่อย เออคนนี้น่าจะใช่นะผม win win พันหนึ่งนะผม kill แปดพัน อ่าแต่ผมแค่แค่เท่าไหร่นะดูก่อน สี่ร้อยนะผม kill พันเจ็ด ไม่เยอะนะ มันมันจะมันตอนที่เออหนึ่งหนึ่งกันนี่แหละครับบอกเลยว่า กดยิก <laughs> กดยิกก็บอกเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหมดนั้นได้ไหม โอ้ เล่นโหมดนั้นกันว่า ไม่รู้โหมดอะไรโหมดใหม่นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปต่อเกมท้ายกันดีกว่านะโอ้เกมท้ายค่อนข้างจะยาวนะเออโอเคนะผม แล้วมาเป็นบอลโค้งคืออะไรอะบอลโค้ง มาถึงก็ telekinesis แล้วเอ้ยไม่ใช่นั่นแช่แข็ง ตายไป บอลโค้งคืออะไรงง มันโค้งได้ดีขึ้นหรอหรืออะไร เออ ยังนะบอลยังไม่มาทางเรานะผมเราก็อย่าไปตื่นอุ้ยกดไม่ทันโอเคไปต่อเกมท้ายกันเลย <laughs> แม่งเอ้ยกดไม่ทันนะจบแล้วไปเกมท้ายมาครับผมกับแบบสุดท้ายก็คือ Strongest Battleground นะครับผม ก็แบบนี้นะก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนที่แบบเพื่อนมีน้อยอะไรเงี้ยเออมีคนเดียวสองคนอะไรเงี้ยเออก็ชวนเล่นได้นะครับผม วิธีเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็มาตรงนี้นะผมข้างๆก็จะบอกว่าเนี่ย ทีมกับเพื่อนไหมก็ พิมพ์ไป เอาคนนี้แล้วกันนะฮะ เออ คนไหนดีวะ ชื่อคนไหนมันพิมพ์ง่ายๆ เอาคนนี้แล้วกันนะฮะ สี่เฮ้ย นะมีตี้มีตี้มีตี้เออเนี่ย นะครับผม ก็จะตึงหน่อยนะ กับเกมอย่างนี้นะผมต้องใช้ฝีมือ แต่ผมก็ซุ่มเล่นสักพักแล้ว รอโหลดเข้าเกมโอเค ที่บอกว่าเกมสุดท้ายนานเนี่ยก็เพราะอันนี้แหละมา ผมจะเล่นเป็นโซนิกนะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยโซนิกเก่งสุดละ เดี๋ยว มา ไป อันนี้ก็ต้องเรียนรู้กันเองนะครับผมเอแอดเพื่อนมาแล้วอุ้ย อืมปาไปก่อน จีนอสเหรอ รวบมาจังหวะนี้ไม่โดน เอ็มวัน โดนวะ กดไปก่อน เออเมื่อกี้เมื่อกี้จะแดดหน้านะครับผมแต่กดไม่ติด โอเค ฟันโดนอยู่ โดนไป โอ้ยเพื่อน มันมันตีกันเองได้นะผมต้องระวัง แล้วรวบมา กระทืบพื้นฟันไปจังหวะนี้ แล้วเราปาดาวกระจาย โอ้ยสวยเพื่อน แล้วพุ่งไปยังไม่โดนนะผมจะคอยเล่น ไม่ให้พุ่งครับ กระทืบพื้น ฟันมาจังหวะนี้ ปาเรากระจายเต็มหน้า นะครับผม เอบันหนึ่งสองสามกระทืบพื้น จับ จับไม่โดนวะ มามั่วมั่วมั่วทรงนะ ระเบิด ฟันมาจังหวะนี้แล้วแดน่าฟันหนึ่งสองสามสี่ไป อืมไม่โดนวะ เออโดน อันนี้เขาใช้ไซตามะ โอ้ หนึ่งสองสาม กระทืบพื้น ฝังดินเฮ้ยไม่ได้วะ หนึ่งสองสาม ยำกระหม่อมไม่โดน เชือดมา อันติเลย แล้ว แล้วเขาอันตีเหมือนกันครับ ระเบิด อุ้ยไม่โดนว่ะ ที่ผ่านแล้ว ระเบิดปืนจักรกล โอเค ว้าวนะผม รอจังหวะ เอ้า ฟันโดนเพื่อน sorry เออ เพื่อน อย่ามั่ว โอ้ ว้ามา เปร่ง เต็มเบ้าหน้าไปดิ จังหวะนี้ ไม่โดน กดก่อน โอ้ย ไม่ได้วะ เฮ้ย เราเสีย โอ้ อ่า อ่า โดน โอ้ย จะตายครับ ถอยมา อุ้ย ไม่ได้วะ ตาย ไม่เป็นไรครับผม เหลือคนเดียว ชิว อันติเขาหมดแล้ว ปาไป ฟัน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  อย่าขวาง อย่าขวางเพื่อนนะผม ถ้าเพื่อนใช้อันติอย่าขวางเพื่อน สู้ๆเพื่อน เรารอซับตอนนี้เพื่อน เพื่อนเราเสียจังหวะนะครับผม นี่ไงอย่างนี้ แล้ว โอ้ จะรวบ โอเค ตายนะครับผม แต่ว่าพอเหลืออีกชีวิตหนึ่ง เราหมุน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  ไม่โดนวะ นั่นแหละ เพื่อนเราได้ ยังไงฮะ ปาไปขัดหน่อย โอ้ยเพื่อนโทษ เออ บล็อกไม่ทัน ฟันไปเลยครับผม อยากได้อะตัวเนี้ย โอเค เพื่อนเราได้นะโอเคนะผมเกมนี้ก็จบกันไปแล้วผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะผม ก็อยากจะได้สี่ร้อย sub เร็วๆแล้วนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า